สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาอยู่กับ EP 6 นะครับกับการแกะหมากนะครับโอเคนะอันนี้ก็คือจะเป็นเกม 542 นะครับที่เราเพิ่งเล่นกันสดๆร้อนๆไปเลยนะครับโอเคนะครับกับแต้ม 1,900 โอเคอ่ะมันมีจุดผิดพลาดท่านผู้ชมนะเกมนี้คือผมแพ้เละนะครับโอเคนะอ่ะ มันจะมีจุดที่ผมเริ่มผิดพลาดที่ทำให้เกมนี้ผมเริ่มแบบเป็นรองแล้วก็ท้ายที่สุดก็โดนฝูงเบี้ยไล่กระทืบนะครับโอเคก็มันพลาดตรงแต้มตรงนาทีที่ 2.44 นะครับท่านผู้ชมนะครับโอเคนะอ่ะเดี๋ยวอธิบายให้เข้าใจกันก่อนคำว่านาที 2.44 นั้นก็คือเป็นเวลาในคลิปนะท่านผู้ชมก็คือท่านผู้ชมเปิดคลิปในเวลาที่เท่าไหร่นะโอเคก็คืออันนั้นแหละครับเวลาในคลิปก็คือเวลาที่ 2.44 นั่นเอง อ่ะมาอธิบายก่อนผมมาเป็นสีขาวนะครับตอนแรกอ่ะหมากมันดีอยู่แล้วนะมันมีแต้มที่มันผิดพลาดก็คือไอ้แต้มตรงนี้เนี่ยแหละนะครับก็คือตอนแรกอ่ะ เป็นลักษณะของผมตัวสีขาวใช่ไหมผมอ่ะเอาเรือขึ้นไปครับตอนแรกโคนเขาอยู่ตรงนี้ไง โคนฝั่งตรงข้ามเขาอยู่ตรงนี้นะครับเหมือนกับหวังที่แบบเรือแบบสร้างไงประมาณนั้นครับเอาเรือขึ้นเอาเรือขึ้นไปนะประมาณนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือเหมือนกับว่า ถ้าเขาเอาเรือกินเราก็จะได้เบี้ยหงายไงไอเดียของผมประมาณนั้นโอเคแต่สิ่งที่คู่ต่อสู้เดินครับเขาดันโคนลงมาครับ เพื่อหมายที่จะเอาขาโคนเนี่ยมากระทุ้งเรือเรา ขาโคนเนี่ยเอาจะมากระทุ้งเรือประมาณนั้นโอเคนะแต้มที่ผมเดินพลาดนั่นก็คือผมเดินเรือไป ต่อครับซึ่งนั่นแหละจุดผิดพลาดของผมโอเคนะคำถามต่อมาก็คือแล้วถ้า เจอลักษณะแบบนี้มีแต้มไหนที่มันจะดีกว่านี้ไหมเนี่ยเพราะว่าไปต่อเรือเรียบร้อยพังเลยแพ้ครับเพราะพอต่อเรือปุ๊บเรียบร้อยม้าหนีไม่ได้ตายแล้วเรืออีกลำหนึ่งมันก็สามารถลงมาล้วงขุนได้นะครับไอเนี่ยเรือลำนี้มันก็ต้องป้องกันเม็ดอยู่เนี่ย อ่อนแอนะครับเม็ดเราอ่อนแอเดี๋ยวโดนเรือมาซ้อนอีกโอพังเละ นะครับสรุปก็คือพังจริงๆนะครับประมาณนี้โอเคอ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆคิดนิดนึงแล้วเราควรจะเดินยังไงดีสมมติถ้าเราไม่เดินไม่ต่อเรือมีแต้มไหนที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ไหมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเฉลยกัน โอเคเพื่อนๆครับมาเฉลยเลยแล้วกันนะครับแต้มที่ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดนะครับน่าจะดีที่สุดนะครับเผื่อเพื่อนถ้าเพื่อนๆมีแต้มที่ดีกว่านี้ก็บอกผมได้นะครับโอเคผมจะได้เอาไปพัฒนาต่อโอเคแต้มที่ดีที่สุดก็คือผมน่าจะต้องเอาม้าตัวนี้ท่านผู้ชม ม้าตัวนี้คือโคนมันจะกินเรือใช่ไหม ผมจะต้องเอาม้ากระโดดกินโคนไปเลยท่านผู้ชม เพื่อนๆอาจบอกว่าอ้าวเรือก็ตายดิวะเรือตายครับใช่ คือต้องยอมเสียเรือท่านผู้ชม สมมติโคนเขากินเรือใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่าโคนเขากินแน่ๆอยู่แล้วเขาต้องกินเรืออยู่แล้วผมก็มีสิทธิ์ที่จะเอาม้าตัวนี้เนี่ยกระโดดฟันโคนอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งเปรียบเสมือนเป็นการเสีย1เรือแลกกับ2โคนนะครับถ้าท่านผู้ชมลองดูนะก็คือถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ม้าผมจะมาอยู่ตรงนี้แล้วก็จะอุดตาเรือข้างบนพอดีโครงสร้างของผมตัวนี้ยังแข็งแรงอยู่นะครับโอเคนะโครงสร้างของผมยังแข็งแรงอยู่ก็คือ แล้วก็มีม้ามีโคนเนี่ยเดี๋ยวน่าจะพอสู้ไหวก็คือเสียเรือหนึ่งลำแต่ว่าได้โคน2ตัวนะครับประมาณนั้นคำถามต่อมาก็คือแล้วหลังจากนั้นถ้าม้าเรามาอยู่ตรงนี้แล้วคิดว่าฝ่ายตรงข้ามจะเดินไงจะกระโดดม้ามาต่อไหม ก็เป็นไปได้นะเขาอาจจะกระโดดม้ามาต่อนะซึ่งถ้ากระโดดม้ามาต่อผมก็จะเอาม้ากระโดดกินเลยครับท่านผู้ชม ถ้ากระโดดม้ามาตรงนี้ใช่ไหมผมก็จะเอาม้าตัวนี้โดดกินเลยพอโดดกินปุ๊บสิ่งที่เขากินเขาอาจจะเอาเบี้ยกินถ้าเขาเอาเบี้ยกินผมก็จะเอาเบี้ยตัวนี้หงายหรือไม่ถ้าเขาเอาขุนกินผมก็มีสิทธิ์ที่จะเปิดรุกอย่างนี้แล้วเรือผมก็ลงไปล้วงได้ประมาณนั้นซึ่งคิดว่าเขาคงไม่ต่อม้าหรอกนะครับประมาณนั้นเขาน่าจะเดินตัวอื่นโอเคนะเอาละคำถามต่อมาก็คือ แล้วถ้า เรากระโดดไปอย่างนี้ เขาไม่เอาโคนกินเรือล่ะ เอาสิสมมติถ้าไอ้ที่ผมพูดเมื่อกี้ก็คือผมโดดม้าไปใช่ไหม ผมโดดม้าไปปุ๊บเขาเอาโคนกินเรือปุ๊บผมกระโดดฟันอย่างนี้ใช่ไหมครับโอเคคำถามต่อมาคือแล้วถ้าเขาไม่เอา โคนกินเรือแต่เขาไปกินม้าก่อนนะยกตัวอย่างนะท่านผู้ชมลองดูคลิปตามนะครับสมมติผมกระโดดม้าไปฟุบฟันโคนปุ๊บ สิ่งที่เขาจะเอามากินม้าผมเนี่ยผมคิดว่าเขาคงไม่เอาขุนกินหรอกเพราะว่าแม่งเสี่ยง เขาอาจจะเอาม้ากระโดดมากิน ซึ่งถ้าเขาเอาม้ากระโดดมากินเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือผมจะมีจังหวะเอาเรือลำนี้เนี่ยกินเบี้ยตัวนี้นะครับแล้วกินแล้วก็ลุกประมาณนั้นโอเคนะซึ่ง แน่นอนว่า เขาเอาอันนี้กินไม่ได้นะ แต่มันก็ถูกต้องนะเขาเอาเบี้ยกินไม่ได้นะ เพราะว่าแม่งเปิดขุนนี่หว่าเบี้ยกินไม่ได้ก็มีแค่ตัวเดียวแล้วครับก็คือต้องเอาม้ากินใช่ เพราะฉะนั้นถ้าเขาเอาม้ากินปุ๊บนะครับถ้าเขาเอาม้ากินนะเอาม้ากินปุ๊บผมก็จะเอาเรือเนี่ยกินเบี้ยตัวนี้พอกินแล้วตัวนี้ปุ๊บแน่นอนว่าถ้าคุณเขาหนีไปตรงนี้ก็เสร็จเลยผมก็จะลุกอีกทีหนึ่งกินม้าแต่เขาคงไม่เดินหนีมาทางด้านนี้หรอกระดับเซียนอย่างเขาแล้ว เขาน่าจะหนีไปทางอื่นนะครับโอเคนะซึ่ง ผมว่าเขาไม่น่าเอาม้ากินอ่ะผมว่าหน้าเขาอ่ะเป็นไปได้มากที่สุดคือเขาเอาโคนถอยมากินเรือนะครับแล้วผมก็ต้องเอาม้ากระโดดฟันไปเลย โอเคนะคำถามคือแล้วถ้าไม่เอาโดดม้าฟันอ่ะเอาเบี้ยหงายดีไหมเบี้ยหงายผมว่าไม่ดีนะเพราะว่าม้าตายนะครับ โอเคเพราะนั้นสรุปนะเพื่อนๆนะครับแต้มนี้ก็คือเป็นจุดผิดพลาดของผมถ้า จะแก้นะสมมติถ้าเจอแบบลักษณะคล้ายๆแบบนี้ถ้าจะแก้นะเราก็จะต้องแบบยอมเสียเรือนะครับเพื่อได้โคน2ตัวผมว่ามีโอกาสในการ รุนมากกว่าโอเคอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือเป็นการถอดหมากของเกม545โอเคนะครับโอเคก็เป็นเกมที่อีกเกมที่ค่อนข้างสนุกเหมือนกันนะประมาณนี้โอเคเอาวันนี้ประมาณนี้ครับ